สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ วันนี้นี่ จะพามาชมท่อม้วนสาย พี อี แบบหมุนได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นขนาดสามนิ้วนะครับ แบบจัมโบ้ ก็จะไม่ไม่ยาวมากครับ พอดีครับ ถ้าไปยกชุดก็จะไปพร้อมกับล็อกออโต้ครับ ก็จะเข้ากันพอดี แน่น ตัวนี้ก็จะแน่นครับ ตัวนี้เป็นขนาด สามนิ้วครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยยาวมาก พอดีพอดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นิดนึง หมุนได้เหมือนกัน ส่วนหน้า แล้วก็ตัวนี้เป็น สองจุดห้า นิ้วครับ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยปากนี่จะทำให้พอดีเลย ตรงนี้ก็จะ ปาดให้แบนเพื่อรับกับส่วนท้องครับ ส่วนท้องก็ไม่คอนครับแน่น แล้วก็ส่วนหน้าก็หมุนได้ปกติ สำหรับ สองจุดห้า นิ้วนี่ก็จะยาวยาวขึ้นมาหน่อยนึงครับ เพราะว่าขนาดก็จะเล็กลง สำหรับน้านะ ที่ได้ไปใช้นี่คือสะดวกสบาย ถ้าไปพร้อมชุดนี่จะจะสะดวกมากครับ ตัวนี้ก็แบบ ถ้าใส่สาย พี อี เสร็จก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ฝากน้าๆด้วยนะครับ ไปแบบยกชุดนี่จะสะดวกมาก คือไปถึงไม่ต้องไม่ต้องแต่งอะไรเลย เพราะว่าผมผมแต่งให้เรียบร้อยครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ